สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ แล้วก็น้องมัวดัมซิ่งตั้งชื่อให้ละ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีจะไป ใส่บาตรเทโวนะคะ ที่วัดบ้านกวดนะคะ วันออกพรรษานะคะ วันนี้ก็แต่งชุด ไหนดูสิ โมดู โมไม่ถึง โมส่วนสูงน้อยกว่าส่วนสูงน่ารักกว่า โอเคค่ะเราไปกัน ถึงแล้วทุกคนไปไปช่วยถือของกันเพราะตอนนี้คือแบบใส่ชาร์จไว้อะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็สร้างมากี่ปีแล้วโม ตั้งแต่ เขาเห็นตั้งแต่อยู่ประถมอะ เนี่ยคือสร้างนานแล้วนะคะ ทุกคนที่บอกว่าตอนนั้น มาถ่าย YouTube นะคะ ที่มีงาน meeting เนาะ ไม่ค่ะไม่มาเยอะจังเลย โมมันดึง
อยากได้รองเท้าสปอร์ต
อ๋อ อย่าดันหาสกอร์เหมือนพี่นะอู้ยเดี๋ยวลมเด้อ ตอนนี้รอจัดของอยู่นะคะ
อ๋อมึงถ่ายจริงนี่
เอาถ่ายจริงเลยยาย
อ๋อเขาคิดว่าเล่นดิ
ไม่เล่นหรอก
นี่เขาอยากให้อาหารปลาวะ
อาหารปลาใช่ไหม พี่ปายพี่ปาย พี่ปาย เสร็จแล้วให้อาหารปลาได้ไหม
ตอนนี้ก็ได้สิ
ไม่เอาตอนนี้เหรอ
ยังไม่มา เดี๋ยวเขาถือให้
ซื้อโอ้ยเราต้องซื้อของบน
อ๋อไปซื้อข้างบนไง
ไม่ให้ไม่ไง
นี่คือของที่เอามานะคะ นี่
แต่ไม่ถ่ายรูปยมมาให้
เอาถ่ายรูปเจอมโอ
เขากล้อง้กำลังอันวิดีโออยู่
<laughs> ไลฟ์สดนี่ เน็ตหนูอ่ะมันไม่อันนี้นะมันไม่ นี่นะคะบรรยากาศวันใส่บาตรเทโวนะคะ ทุกคนเนื่องในวันออกพรรษานะคะ ก็จะ ตั้งรอบๆเลยรอบๆศาลนี้เลยนะคะ มีทุกมุมเลย แต่ว่ายกเว้นมุมนี้มุมนี้จะไม่มี
ไปใกล้กันอีก
นึกว่าจะให้อาหารปลาด้วยแหละ เนาะพี่แหนมเนาะ ยิ้มหน่อยสิคะ อันนี้คือคนที่ช่วยมิ่งล้างรถตอนนั้นนะคะทุกคนถ้าจำได้ อันนี้ก็คุณป้าสุดที่รักนะคะทุกคน นี่ น้องหนูจัดของเรียบร้อยแล้ว อะไรนะ อันนี้ก็จะแจกว่าอย่างเดียวเลย ใช่ไหม นี่นะคะ
ให้เขาพูดเอง
แจกว่าแจกว่า
วันนี้นะคะเราก็จะมารับบุญด้วยกันนะคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
มารับบุญด้วยกันนะคะ
มีอะไรให้ดูค่ะดูค่ะ
แล้วดู
มองเห็นไหม
ตีนเฮ้ยเห็นอะนี่มันเป็นกล้องหลัง มาทาแหนม
เดี๋ยวเปิด แสงเดี๋ยวเขามองไม่เห็น
อ๋อ เมื่อกี้ผมฟูจังเอาไหมมันไม่เห็น นัทธาเนมนะคะโอเคค่ะ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
ที่มาดูคลิปนี้ก็จะได้บุญเยอะนะคะดู
ได้บุญค่ะทุกคนได้บุญทุกคนนะคะ เห็นแล้วค่ะ ไหนน้องโมไม่เห็นน้องโมเลย ไหนน้องโม ทำบุญกันทุกคน นี่นะคะวัดหลวงปู่ขานนะคะ อายุ 105 ปีนะคะ ตอนนี้ก็ ตามนี้นะคะมันจะพูดยังไงดีอะ
พระเดชพระคุณ
ปะ ตอนนี้มิงเดินทางมา นี่นะคะ น้องโม มาหยิบกาแฟให้ผู้ใหญ่นะคะ
เรื่องไหน
เหมือนดอกไม้โรยให้มีเกสร ดังนั้น รีบก่อคน ดังนั้น ในทางพระพุทธศาสนานี่ เขาบอกว่าเรามีทรัพย์สมบัติแล้วเราใช้จ่ายอย่างไร นะที่จะเกิดประโยชน์สูงสุด
โอ้ย อาหารปลากัน ไหน ไปไหว้พระก่อน ไปไหว้พระก่อน อาหารปลาด้วยค่ะ ไปหยิบเอา หยิบเอาสองถุงอ่ะเอาตังค์ไปด้วย หยิบเอาเลย
เอาตังค์วางไว้ตรงนี้ สาธุ
สาธุ ไปแล้วค่ะ เอากี่ถุง เอากี่ถุง สอง โอเค ได้แล้ว ไปให้อาหารปลากัน ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาเยอะๆแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน มีแต่คนสวยๆมาที่นี่เลย สวัสดีค่ะ ไป ไปพี่แหนมไปเราไปให้อาหารปลากัน นี่นะทุกคน ให้อาหารปลา ให้อาหารปลากันนะทุกคน
นั่งได้ไหมวะ
ได้เลย ถ้ามันไม่เปื้อนหรอนั่งได้
เปื้อนมือเลยก็ได้ว่า
นี่มันขิวดิ อันเนี้ย
ไม่ ไม่ให้จับอย่างนั้นพ่ออย่าบอก
เนี่ยทำเองทำแบบเนี้ย
ไม่ต้องจับ ไอ้นี่ทำเหมือนไอ้หมอไอ้นั่นทำเหมือนเขานะ เนี่ยทีละน้อยๆ
ยังเหม็นเลย
จับไม่ได้อ่ะ มัน
อย่าตก อย่าไปตรงนี้ ตรงนั้น
เดี๋ยว ลงไปอีก ลงไปได้ ไม่เป็นไร ก็จับไว้แล้ว เอา
จับไปแล้ว
เลย
เอามาเลย
อันนี้มันไม่ค่อยมา
ระวังร่วง
รอ รอมันลูกขึ้นมา
มาแล้ว ปลามาแล้ว
มาเยอะ อย่าให้เยอะ ไว้ตามนั้น
ให้น้องให้ตัวใหญ่มา
เริ่มมาแล้ว อุ้ย มีปลาเด้งด้วย
ทางนั้นน่ะ
มีปลาเด้งด้วยอะ
นี่มาแล้ว ตัวใหญ่ออก
มาแล้วทุกคน
ถ้ามันหมดตรงนี้เราใส่เพิ่มอีก เดี๋ยวก่อน
โอ้โห ให้หมดก่อน มาแล้ว ปลาเริ่มมาแล้ว
เอาใส่ว่า
มายัง มาแล้ว ว้า ปากมันใหญ่จัง
มันก็กลัวคนมันนั่นแหละน้อง
กลัวคนเลย คนไม่กระโดดลงไปหรอกมั้ง
มึงใส่วะร้อยวะเออนี่เห็นมันโผล่มาแล้วนั่น
นี่ตรงนี้เลย
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะตรงนู้นอะ อุ้ยมีตัวสีทองทองด้วย
มันโผล่แล้วหนูรีบใส่วะ นี่ใส่ในปาก
อุ้ยตอนนั้นตัวสีทองทองอะโม
เห็นแล้วปากสีทอง
นั่นอะ
เออบอกไปไกลๆว่า
สีชมพูปะทองทองอะน่ะ
ดูเป็นกองเลยดู
เออ
อาจูตะกี้ที่
จับไปเร็วพ่อแสบจับไปเร็วดู
แล้วหลุดไปทางถุงก็เออ
พระสวดอยู่นะคะ ว่ามาสักพักแล้ว น่าจะออกเดินมาแล้วนะคะ อุ้ย กระเป๋า
พี่หยิบให้เขามาด้วย อันนี้หยิบให้ป้าด้วยหยิบมาสองอัน
หยิบมาสอง ให้น้องด้วยหนึ่ง ให้จีด้วยหนึ่ง แหน่แม่งเอ้ยตายเลย
อู้หนูเห็นแล้วกำลังจะบอกว่าตั้งไงตาหนู
เอาเซฟเซฟ
ไอจีเอาให้น้องยังไม่อะไรหนูหยิบให้
นี่ไหม
หนูกินเยอะจัง นี่กินเยอะจัง ตาทำไมดึงไม่ได้นี่
มีจีอ้อยเสียบไม่เป็นการเฉย
เสียบไม่เป็นน่ะ
เสียบไม่เป็นไม่ต้องเสียบ
เสียบไว้อย่าพึ่ง
เอามันเอามาสองอันนี้
เดี๋ยวติดเลย
คนละซิมหนึ่งซิมสองคน
12อันนี้เดือดกระมด ละเนี่ยนี่เสีย
เสียบไว้กับข้าวไงนี่
เสียบแล้วได้
เสียบไว้
พี่แนมได้ยัง
ถอดรองเท้าด้วยนะคะ
เส้นแล้วอ่ะ มิ่งเพิ่งไป ใส่มาเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถือกล้องไป มาแล้วค่ะทุกคน มีวงดนตรีค่ะทุกคน
เยอะอยู่ไม่ค่อยเยอะมาก ประมาณเกือบ15 20 พอดีเลยยัง
เนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้มิ่งใส่เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มิ่งจะพาไปชมนะคะ โอ้ ก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาทำบุญนะคะ เป็นหลากหลายนะคะ แล้วก็ มากคนเลยทีเดียวนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะก็อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งน้ำซิ่งด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ